ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มาทำกันชนเหล็กแบบถาวรเลยนะครับ ติดรถให้สายเมานะครับ รถคันนี้ใส่แก้ขี้ยางประจำนะครับ เอาไว้ถ้าเวลารถไถดันนะครับ หรือลากฉุดลากจูงนะครับ สิบ่ได้มีปัญหานะครับ แล้วก็เพื่อน้องผมแกแฮงมักเมานะครับ อันนี้ก็ประสบการณ์จากการเมาของแกแหละนะครับ นี่นะครับ บัดนี้เอาเป็นว่าสิแล่นตำหยังก็บ่มีปัญหานะครับ นี่ มีกันชนหน้าเหล็กอย่างดี เหล็กรางน้ำเลยนะครับ ใส่ไว้นะครับ แล้วก็สิเฮ็ดโค้งขึ้นให้แก ให้สวยงามนะครับ ปลอดภัยไร้กังวลครับ เนี่ย ชนทางหน้านี่บ่มีปัญหาบัดนี้ หนาๆเลยนะครับ เหล็กรางน้ำนะครับ ใส่อีกนะครับ นี่นะครับ รถขนขี้ยางนะครับ ที่หน้าเป็นจังซี่ครับ เพราะว่าน้องใส่แอลกอฮอล์จักหน่อยนะครับ เมานะครับ นี่แหละ ก็เลยต้องเฮ็ดกันชนหนาๆไว้เลยนะครับ แล่นตำเสาฮั้ว แล่นตำหยังได้สบายนะครับ บัดนี้ นี่นะครับ ครึ่งทางละ ประมาณนี้นะครับ บัดนี้ผมก็สิออกแบบเฮ็ดนี่นะครับ เหล็กฉากลง เฮ็ดโค้งรัดลงมานี่นะครับ เพื่อดึงตัวนี้ให้แข็งตื้มกันนะครับ ทางนั้นก็ตื้มกัน แล้วก็เฮ็ดตรงติดป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็เฮ็ดหูไว้ลากนะครับ นี่นะครับ ครับ พี่น้องเรียบร้อยนะครับ สำหรับกันชนงานสร้างนะครับ งานสร้างแบบยึดติดรถถาวรเลยนะครับ นี่ เชื่อมใส่ขัดสีเลยนะครับ นี่ ไว้รองรับการดึงนะครับ การดึงการดันหนักๆนะครับ เพราะรถคันเนี้ยใส่ขนขี้ยางออกจากสวนนะครับ เดี๋ยวรอยกสูงนะครับ ก็สิยกสูงขึ้นอยู่ แต่กันชนเราเฮ็ดไว้ก่อนนะครับ ไว้ใช้งาน นี่นะครับ เฮ็ดหูลากไว้ด้วยนะครับ นี่ ทำหูลากไว้ด้วยสองตัว นี่ครับ อันนี้เฮ็ดเป็นหม่องติดป้ายทะเบียนใหม่นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย